ไปที่ร้านสะดวกซัก เจ้าของร้านเนี่ยเขาบอกโอ้ยเอือมเหลือเกินมาอีกแล้วค่ะขโมย ขโมยที่ว่านี้ก็เล็งแต่กางเกงในยกทรงอ่ะจะขโมยอยู่แต่สองอย่างเนี้ยคุณผู้ชม กล้องวงจรปิดจับภาพได้กี่ครั้งกี่ครา
อืม
ก็เหมือนจะไม่ได้กลัวเกรงเลยนะคะ
ไปหาหมอหน่อยเอออย่ามัวแต่มาขโมยของเขา
เออเนี่ย นั่นน่ะสิ
อ่า
อยากได้ก็ไปซื้อไปหาเอาไม่แพงพี่แป๊กก็ชี้แหล่งได้นะคะว่าอะไรนะสามพวงร้อย
เออสามพวงละคือไปซื้อแบบนั้นมันไม่ได้เนี่ยมันไม่ใช่
อ๋อมันต้องมีกลิ่นด้วยเหรอ
อ่ามันต้องมีเอาที่เขาใส่แล้วเอ
เอ
<chuckles> เอ๊ะ แต่
อ
อนี่นี่
อันนี้ไม่ ไม่แน่ใจว่าเป็นผ้าที่ซักแล้วล่ะ ถูกไหมอะ
ไม่รู้อ่าอาจจะเป็น
เป็นผ้าที่ซักแล้วหรือเปล่า
อ่าแต่คือส่วนใหญ่แล้วอะค่ะคือบางบางทีเนี่ยลูกค้าเขานะมาซักเอาไว้แล้วก็เขาอาจจะยังไม่มามารับผ้าไงพี่เจมส์เออแล้วนายคนนี้เนี่ยมาถึงก็มาเนียนพอนั่นนะคะเปิดปุ๊บดูแล้วนั่นชอบตัวไหนหยิบใส่ตะกร้าแล้วก็เอาถุงที่ตัวเองเตรียมมาเนี่ยแหละค่ะเออเหมือนเป็น
เนี่ยดูดิ นี่ไม่อาใช่
shopping bag อะ <laughs> ใส่ไปเลยเอาจะเอากี่ตัวก็ว่าไปนี่เป็นการกระทำที่ผิดนะคุณผู้ชมไม่ได้สนับสนุนนะคะแต่ให้ดูพฤติกรรมของนายคนนี้ว่าทำครั้งแล้วครั้งเล่ามาถึงสองครั้งเลยนะคะแล้วเจ้าของร้านเนี่ยเขาก็นำภาพจากกล้องวงจรปิดไปแจ้งความกับตำรวจแล้วแต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าเลยค่ะอันนี้ครั้งที่สองนะมาที่ร้าน
อืม
อืม
เดิมเลยนะคะนี่มาที่ร้านเดิมร้านเขาก็สว่างเปิดไฟสว่างกล้องวงจรปิดก็ชัดแจ๋วแบบนี้นะคะ
เนาะ
อ่า
เออไม่กลัวเลย
เจ้าของร้านสะดวกซักคุณชัยรัตน์กันนมาศเนี่ยบอกว่าเขาลงทุนเปิดร้านมาไม่กี่เดือนเองนะเปิดได้ไม่ถึงสองเดือนคนร้ายก็มาก่อเหตุไอ้ครั้งแรกนะนะลงในโลกโซเชียลตำรวจตามจับได้คนร้ายคนเดิมเลยค่ะสักพักมาอีกแล้วก็มาก่อเหตุซ้ำซากอีกแต่คราวนี้ตามหาตัวไม่เจอแล้วนะคะตำรวจรับเรื่องแล้วค่ะเดี๋ยวคงจะไปตามถึงที่ถึงบ้านเลยก็ว่ากันต่อนะแล้วสังเกตคือคนร้ายเนี่ยมาแต่ละครั้งใช้รถไม่เหมือนกันสักครั้งเลย
ฮั่นแน่
ไม่รู้ว่าไปยืมรถใครมาหรือเปล่าแล้วมาก่อเหตุแบบนี้หวังจะตบตาแล้วแหมกล้องวงจรปิดชัดอะ
เออ ครับ นี่เอา เอาไปขายหรือไงเนี่ยเอาไปเยอะขนาดเนี้ย
นั่นน่ะสิ
นั่นน่ะสิ
หรือสะสม
อืม
มีของสะสมเป็นกางเกงในก็แปลกดี
ค่ะ โอ
เออเออ
นะคะ
้
ใช่ใช่สะสมไง
<chuckles>
เอาไปต้มกินน้ำเปล่าก็
โอ
โอ
ไม่รู้นะเอ้
้
นี่นี่ไม่ได้ไม่
อ
อย่าไปกินเลยมันไม่มีประโยชน์ค่ะ <chuckles>
ได้เลย อื ม
<laughs> อ่าไปหาหมอไปหาหมอ
ค่
ค่ะ
อ่าอย่ามาเที่ยวขโมยเขาเพราะว่าเป็นตกเป็นผู้ต้องหานะ
ะ ค่ะ